สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 23 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ มากินลมชมวิวอยู่หน้านาของนายสุทธินี่แหละ นี่เจ้าของพื้นที่มันกำลังตั้งกล้องอยู่พี่น้อง
ครับผม มาเที่ยวเด้อครับเด้อ มาเที่ยวนานาเด้อ นานาหนองสูงเตอ
สูงเตอ
มารับบรรยากาศค่ะ ตอนเช้า ตอนแลง
ได้เมิดเด้อครับพี่น้อง
เมิดมื้อครับ
นะ ได้วิวภูเจ้าก็ผมได้นี่
มาเที่ยวได้เด้อ มากางเต็นท์นอนนี่ก็ได้เนี่ย
กางหาลมก็ได้พี่น้อง นะ แดดกำลังออกเลยน้องเอ้ย ตะเว็นกำลังส่องพุ้น กำลังผู้นั่นแหละนี่ ได้อ่างเก็บน้ำผมเลยพี่น้อง บ่าวภูไทมาเลาะไปเลาะมาอยู่ครับ เฮามามื้อนี้แล้ว แต่เก่าก็โพดเปลี่ยนจากคือๆ นี่แหละพี่น้อง เอาเก็บรูป มาเก็บรูปนะครับ เก็บรูปยามเช้า เพื่อพี่น้องเบิ่ง
บรรยากาศพู้นเด้อ ได้ฮอดโจรสาเหยื่อผม
นะ เบิ่งได้ ไปเบิ่งสภาพ อันนี้โกกาเหลืองแต่เก่าเด้อพี่น้อง อันนี้นะ นะ เคยเห็นบ่พี่น้อง โกกาเหลือง โบราณแต่เก่าพาของนี่โกกาเหลืองเด้อพี่น้อง อยู่นำห้วย มาได้จักรยานพร้อมนี่ จักรยานปะไว้อยู่นี่ประจำบ่ จับเหลือเขาเบาะห้อยอยู่มีหยางนี่เด้อมันพี่น้อง มันเลยแหล่งท่องเที่ยวครับพี่น้อง พักแรมอยู่แถวนี่แหละครับ นี่วิวภูเจ้าก็งามครับ วิวภูเจ้าก็งามเด้ นะ โจรสาก็ได้หมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นรองรับแขกตลอดอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นนอนพักแรมก็ได้ เพิ่นอยากมานอนพักแรมก็มาเลยครับพี่น้อง ได้อู้หอมพี่น้องเอ้ย อันนี้วางแผนไว้เลยๆ แล้ว เย็ดเถียงไปนี่บ่นี่ ทำไมเครื่องเงินก็ลงออกพี่น้อง ยามเช้าอากาศก็เย็นสบายๆ ครับ ถ้าผู้มีมักหนาวก็หนาวอยู่ครับพี่น้อง แค่มาพักแรมบ่นี่ เริ่มมาพักแรมบ่ ฮะ มาพักแรมบ่ ฮะ มันนอนพักแรมนี่บ่วะ <laughs> พี่น้องมันมาหน้าเลยพี่น้องนี่ โจรสาเลยพี่น้อง ภาษาภูไทเขาดิ โจรสาเลยนี่นะ โจรสา นะ มองถ่ายรูป นั่งถ่ายรูป เบิ่งหนังก่อน แล้วงาน ยามเช้าก็งาน เผาข้าวนะพี่น้องบ่าวผู้ไทยว่าเผาข้าว แล้วก็หาเลาะ ถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งครับ เฮามานา นี่ละ ตะเกียนกำนอพี่น้อง มีมากระเจี๊ยบพี่น้องเลย นี่เจ้าของมันเอาแล้ว ยังเหลืออยู่ เจี๊ยบ โอ้มีทะเลอยู่นาตรงนี้ก็ มีไกด์ครับพี่น้องอยู่ติดบ้านนี่ละ ในเขตบ้านแวงหมู่6นี่นะครับพี่น้อง เห็น ได้ทุกด้านครับ ด้านตะเกียนตกก็ได้น้ำพร้อมด้วยพี่น้อง น้ำอ้อยคอเนี่ยนะพี่น้อง โอ้ย ไก่เซฟอร์ดเด้นี่ หลาย ครับ เจอก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย หาคลิปพี่น้องเบิ่งครับ ครับ คลิปนี้โอเคนะครับ